ไร่บ้านสวนสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะพามาดูลูกท้อนะคะ ลูกท้อเป็นผลไม้ที่ ออกลูกทั้งปีและลูกดกปลูกง่าย จะตัดจะทำร้ายเขายังไงเขาก็งอกขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ตายง่ายๆนะ เพราะว่าพันธุ์ลูกท้อเนี่ยเยอะเกินไปป้าปลูกไม่ไหวป้าก็เลยตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิม ต้นนี้ก็ตัด นะคะ เดี๋ยวให้ดูลูกสวยๆ นี่ลูกสวยๆ เต็มเลย อันนี้ก็ลูก ใหญ่นะคะ รสชาติก็ถ้าสุกก็จะหวานหอมนะ เนื้อนุ่ม เนื้อเหมือนกับ ทุเรียนอะแต่ว่ารสชาติรสชาติก็ อร่อย ไม่อร่อยสู้ทุเรียนแต่ว่ารสชาติจะจะ หอมหวาน กินง่ายนะคะ เนี่ยเขาจะดกมากเลยค่ะ ตัดยังไงก็ไม่หมด ก็ขึ้นมา นี่ตัดกิ่งตัดอะไรไปแล้วเขาก็งอกออกมาอยู่ดี นะคะ จำได้ว่า เมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว เราตัดจะตัดทิ้ง แต่เขาก็งอกเป็นกิ่งออกมาเหมือนเดิม เห็นไหมคะลูกเต็มไปหมดเลย อ่านี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ เหมือนกันเห็นไหมคะ เห็นรอยตัดไหมคะ ตรงเปเนี่ย คือเราพยายามจะตัดเขา เขาก็งอกขึ้นมาใหม่ เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ให้ผล ดกผลเร็วผลดี ผลทั้งปี นะคะ ใครที่ชื่นชอบลูกท้อ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเลย เธอออกผลได้ตลอดเวลา เป็นผลไม้ที่ <laughs> ออกลูกออกผล นะคะ เธอไม่ย่อท้อในการออกลูก ถ่ายดูมุมสูงนะคะ ไร่บ้านสวนขอลาไปก่อนนะคะ ลูกท้อ แสนสวย สวัสดีค่ะ